สวัสดีจ้า วันนี้เจ๊พรมี หน่อไม้จ้ะ หน่อไม้เยอะมากเลยจ้ะ เต็มเลย ตรงนี้ก็ใช่นะคะ อยู่ในถุงเนี่ย <laughs> เจ๊พรจะมาทำการ ปอก ปอกหน่อไม้ไว้ ไว้ดองเลยจ้ะ มาทำการปอก เราจะทำการอย่างนี้จ้ะ เราจะกรีด นี่ค่ะ กรีด กรีดตรงกลางจ้ะ นี่จ้ะ จะได้อย่างนี้นะคะ วิธีการ ปอกหน่อไม้ เยอะมากเลยจ้ะ ทำการดอง ดองไว้กิน ญาติพี่น้องมาก็แจกจ่ายกันไป ทำปีละครั้งนะคะ ใครมา ญาติพี่น้องอยู่กรุงเทพเป็นครอบครัวครอบครัวมาอย่างนี้ก็ เอาเป็นขวดขวดยกขวดขวดไปให้ไปเลย ไปแกง เอาไปซุป เอาไปแกง เอาไปทำได้หลายอย่าง แกงใส่กะทิ ใส่หมู ใส่อะไรได้หมดเลยจ้ะ อร่อยนะคะ หน่อไม้ดองเลยจ้ะ จ้ะ ฝนก็ตกนะคะ เมื่อเช้านี้ก็ ไปเก็บไข่หอยจ้ะ ไข่หอย แล้วก็ไปเปิดพัดลมใส่หอยพ่อแม่พันธุ์ เชอรี่สีทองอะจ้ะ เพราะว่าจำศีลไว้เมื่อคืนนี้จ้ะ แล้วก็ รอให้เขาแห้งแล้วค่อยแพ็ค เพิ่งไปส่งกลับมาจ้ะ มานั่งกินข้าว แล้วก็มานั่งปอกหน่อไม้อะจ้ะ วันๆงานมีงานทำตลอดเลยจ้ะ เก็บไข่หอย เก็บไข่หอย พร้อมส่งให้ลูกค้า กิโลนึงได้แล้วนะคะ เหลืออีกครึ่งกิโลจ้ะ อันนี้ ส่งไปโซ่พิสัย น้องเขา สั่งพ่อแม่พันธุ์นะจ๊ะ ก็เลยได้ ส่งให้ก่อนนะจ๊ะ แต่ไข่เนี่ยรอ น้องเขาบอกว่า เขาจะให้พี่เขามาเอา สิ้นเดือนเลยจ้ะ อีก อีกเจ้าหนึ่งอยู่ตราดน่ะ ให้ส่งเจ้านี้เสร็จก่อนแล้วค่อย ค่อยส่งไปให้เขาบอกเงี้ย เพราะว่า เจ๊พรจะได้คัดลังสวยๆให้เขา เขาไม่รีบเขาบอกงี้จ้ะ แต่ก็ เราก็อยากรีบนะ เพราะว่าเราจะได้ตังค์ใช้ ได้ตังค์ไว <laughs> เจ๊พรจะใช้แบบ ซี โอ ดี จ้ะ ลูกค้าบอกว่าเอา ซี โอ ดี จ้ะ ไม่เป็นไร ซี โอ ดี ก็ได้ตังค์เหมือนกันนะคะ ได้ตังค์ ส่งแบบไหนก็ได้ตังค์ ทุกแบบจ้ะ <laughs> แต่หอยเนื้อยี่สิบโลนะยังยังไม่ได้ลงจับเพราะว่าฝน ฝนตกตลอดเลยจ้ะ ค่อยๆ น้องเขาจะเอาหอยยี่สิบโลแล้วก็ดอกจอก ดอกจอกเขาจะสั่งไปเลี้ยงประมาณนั้นเลย แสดงว่าเขาขึ้นสูงมากเลยนะ อันนี้อยู่ที่นานะคะ ที่นาก็มี มีเยอะเหมือนกันจ้ะหน่อไม้ แต่ก่อนชอบกินหน่อไม้จะปลูก ปลูกไว้กันให้ให้ ไม่ให้ดินพังจ้ะ มันติดคันบ่อนะคะ จะเจ๊พรจะปลูกไผ่กับปลูกยูคาลิปตัสไว้เยอะเลย ตามตามคันนา ข้างถนนนะจ๊ะ ข้างถนนเราจะปลูก ปลูกไว้เลยจ้ะ ต้นต้นยูคาลิปตัสก็มีคนมาถามซื้อเยอะแล้วนะคะ <laughs> ต้นใหญ่ต้นสูง ต้นใหญ่แล้วก็สูงมากเลยจ้ะ เป็นทิวทัศน์เลยนะคะ ทางไปนา ทางเข้านา จะปลูก จะปลูกต้นยูคาลิปตัส ค่ะ ปอกไปเรื่อยๆนะคะ เยอะมากเลย แต่ก่อนเจ๊พรไปขายผลไม้นะคะ กลับมาต้องมานั่ง มานั่งแกะอย่างนี้เลยจ้ะ เป็นกระสอบสองกระสอบเลยนะคะ เอาไว้ดอง ดองแล้วเราก็ เอาให้พี่พี่ที่เขาขายกับข้าวอยู่ข้างร้านเราอะจ้ะ ให้เขาเขารับซื้อ เราก็เอาไปขาย เขาจะไปแกงใส่กะทิอีกจ้ะ แต่ว่าไม่ได้สับอย่างนี้นะคะ จะทำเป็นแผ่น เป็นแผ่นใหญ่อะจ้ะ แกก็จะเอา มีเท่าไหร่เอาหมด ก็ส่งแกก็ทำไป ตอนนี้ก็เหมือนกันเลยจ้ะ แกก็บอกว่าทำมาเลย มีเท่าไหร่ก็เอามาประมาณนี้จ้ะ ส่วนที่ให้ญาติพี่น้องกินก็มี อันนี้ก็จะ ทำส่ง ส่งให้ ให้ร้าน แต่ก่อนขายผลไม้อยู่ข้างกับร้านขายกับข้าวอะจ้ะ สนิทกันแล้วก็ นี่แหละจ้ะ แกก็บอกว่าทำมาเลย พอได้ค่าขนม <laughs> พอได้ค่าขนมให้ลูกประมาณนี้จ้ะ จ้ะ โอเค ร้อนนะคะ ร้อนอ้าว ฝนตกก็ยังร้อนอ้าวอีกเลย เราก็ฉีกตรงนี้เราก็แกะอย่างเงี้ยไวดีจ้ะไม่ใช่ไปแกะทีละ ทีละนิดทีละหน่อยจ้ะ เราก็แกะตรงนี้ ตรงปลายแล้วก็เอานี้ออก ที่จริงเจ๊พรจะชอบตรงนี้นะคะ จะอร่อย ได้ยาตั๊กแตนแล้วก็ ทำหน่อไม้เลยจ้ะ อันนี้เอาไปให้วัวนะคะวัวกิน คิดถึงเมษานะคะ <laughs> เมษาคืองัวน้อย <coughs> โทษจ้ะ งัวน้อยอยู่ที่บ้าน เอาไปไว้นาแต่ก่อนจะลงคลิปเมษาตลอดเลย เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปนา เอาไปเอาไปไว้คอกอยู่ที่นา บอกไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ฉีกไม่ลึกก็ <laughs> ทำลืม ไม่เป็นไรอะมั้ง <laughs> ทำไป ฟังเพลงไป ขั้นตอนในการทำหน่อไม้ดองนะได้สูตรใหม่มานะคะ เวลาเราสับ จับแล้วก็เอาเกลือโรย แล้วก็สับสับเกลือโรยแล้วก็คนสับไปเรื่อยๆแล้วก็หมักไว้คืนนึงไม่ได้แช่น้ำนะคะ หมักคืนนึงแล้วก็ตอนเช้ามาก็ไปล้างน้ำออกจ้ะ ไปล้างน้ำออกแล้วก็ มาปรุงใหม่จ้ะ มาปรุงเอาเกลือใส่ใหม่ แล้วก็ บรรจุขวดเอา เวลากินก็เอา คาบละขวดสองขวดนี้จ้ะ ไม่ต้องไป ไปใส่กระปุกแล้วเราไปโดนเขาบ่อยอย่างเอาช้อนไปตักอะไรเขาจะดำนะคะ สังเกตจากที่ผ่านๆมา อันนี้ใส่ขวดเลย เวลาจะกินกะเอาว่าคาบหนึ่งจะใช้กี่ขวดกี่ขวดนี้จ้ะ สบายหน่อย แต่ก่อนไม่รู้ว่าจะเอาอะไรใส่นะคะ ใส่เป็น เป็นชาม เป็นกระปุกอะ กระปุกพลาสติกใหญ่ๆ เดี๋ยวนี้เอาเป็นขวดเป็นขวดไปเลยจ้ะ ใส่เป็นขวดบรรจุเป็นขวดไปเลย แต่ก็อย่างว่านะ กว่าจะ กว่าจะเอาใส่ขวดได้แต่ละขวด <coughs> โอ้เยอะดีนี่จ้ะ <laughs> เริ่มเหนื่อยละการปอกหน่อไม้ถ้าไม่มีมีดก็ปอกไม่ได้นะคะ <coughs> เห็นบ้างไม่เป็นไรนะคะ ขออนุญาต ขออนุญาตในการใช้อุปกรณ์ในการปอก ของกินที่ฟาร์มจะมีเยอะมากเลย ไม่ค่อยได้ซื้อกิน <laughs> มีผลไม้ก็มีช่วงนี้ได้กินน้อยหน่าจ้ะ น้อยหน่ามะม่วง ฝรั่ง ช่วงนี้จ้ะ ต่อไปก็คงเป็น ปีนี้ลำไยไม่เป็น ต่อไปก็หน้ามะ หน้า หน้ามะม่วงแล้วก็หน้าอะไรอีกต่อไปอะจ้ะ หน้ามะขามหวาน มะขามหวานกำลังออกดอกเต็มเลยจ้ะ มะม่วงดกมากเลยจ้ะ <coughs> แล้ว แล้วหนอนก็จะไปเจาะไหมจ้ะ เราต้องรีบไปเอาตั้งแต่เขายังกำลังห่ำๆเนี่ย เอามา มาบ่มเอา ไม่งั้นไม่ได้กินนะจ๊ะ <laughs> บ้านอยู่ใกล้ถนน เขาเปิดเพลงนะ <laughs> ผ่านหรือเปล่าไม่รู้ แต่ไม่เป็นไร <laughs> เขาแก่มากเลยนะ เปิดเพลงติดไฟแดง นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเจ๊พรขอปอกหน่อไม้ให้เสร็จก่อนนะคะ <laughs> ลงคลิป คลิปให้ดูจ้ะว่าการปอกหน่อไม้ ปอกเยอะมากเลย เหลือตั้งเยอะเลยค่ะ อยู่ในถุงนี้ก็เต็มเลยนะคะ <laughs> เพราะตรงนี้มันลึก <coughs> คงถึงมืดอะนะ กว่าจะปอกเสร็จแล้วก็มา มาสับมาสับ <laughs> ทำไปเล่นไปจ้ะ วันนี้เจ๊พรก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปเจ๊พรจนจบจ้ะ ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ ให้เจ๊พรด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการ ลงคลิปต่อไปจ้า ขอบคุณจ้ะ